พระโอวาท สงฆ์จี้กงวิปลาส ยิ่งเวียนว่ายยิ่งมัวหมอง ศิษย์รักเอ๋ย การเวียนว่ายที่เนิ่นนานนั้น แสนทุกข์ทรมานเพียงใด ศิษย์รักอาจไม่เข้าใจ แต่กาลเวลาผันผ่านเนิ่นนาน ยิ่งเวียนว่ายยิ่งมัวหมอง ยิ่งมัวหมองยิ่งหลับหลงวกวกวนในภูมิวิถีหก ทุกชีวิตทุกจิตญาณที่วนเวียนเกิดมาใช้กรรม ล้วนน่าสงสารยิ่งนัก หนึ่งชีวิตมีใครบ้างที่ไม่รักตน หนึ่งชีวิตคนเสพเลือดเนื้อของอีกหลายชีวิต เช่นนี้ยุติธรรมหรือไม่ ถ้าใครสามารถตัดกรรมปากในการกินเนื้อสัตว์ต่างๆได้ ก็ขอให้ตัดเสีย อย่าได้ทำร้ายตนเองและผู้อื่นต่อไปอีกเลย ในวันนี้มาชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ด้วยการถือศีลกินเจ ฟังธรรมเป็นมงคลแห่งชีวิต หนึ่งวันหยุดสร้างบาป ย่อมพบความผาสุกได้อีกหนึ่งวัน หนึ่งวันตั้งใจฟังธรรม ย่อมสงบสุขในใจได้อีกหนึ่งวัน หนึ่งวันได้ก่อตั้งปณิธานในชีวิต ย่อมพัฒนาเปลี่ยนแปลงชะตาสู่สัมมามรรค วันนี้ศิษย์รักได้กินเจ ทานอาหารที่บริสุทธิ์ ปราศจากชีวิตเลือดเนื้อเขา ขอถามเจ้าว่า จิตใจของศิษย์มีความบริสุทธิ์ขึ้นบ้างไหม อาหารเจ อย่ากินรสจัดจนเกินไป จิตใจอย่าปล่อยให้ฟุ้งซ่านมากเกินไป วันนี้มีร่างกายที่สมบูรณ์ ศิษย์ต้องรู้จักรักษาดูแลให้ดี สุขภาพดีทั้งกายใจ ปฏิบัติภารกิจงานธรรมจะได้ไม่ขัดข้อง หากกายนี้เจ้าไม่ถนอมรักษา จะช่วยงานอาจารย์ได้อีกสักกี่ปี ฉะนั้นจงดูแลตัวเองให้ดี ภูมิวิถีหกก็คือดินแดนทั้งหกแห่งที่จิตวิญญาณต้องเวียนว่ายตายเกิดได้แก่ มนุษยภูมิ เทวภูมิ เดรัจฉานภูมิ เปรตภูมิ อสุรภูมิ และนรกภูมิ ขอให้ศิษย์รัก จงหยุดการเวียนว่ายตายเกิด อย่าได้มีชีวิตที่มัวหมองอีกต่อไปเลย